มาครับทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วครับวันนี้ผมพามาถล่มฝูงปลาหมูครับกินจัดวัดกระจายครับปลาเนื้อดีราคาแพงตัวแรกตัวโคตรใหญ่
เฮ้ยปลาหมูไอ้พี่ โอ้โหแม่งตัวยังยักษ์อะ รอไส้เดือน ดิ ลูกหมู หมูเล็กอีกแล้วพี่ นี่ หมูไซส์งาม หมูแก้วป๋า ปลาหมู <laughs> พี่ดู ป๋า นี่
คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการตกปลาหมูนะครับ
นี่ <laughs>